อ่าครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามา ชม เป็นงาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับ งาแกะหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะครับ อ่าเป็นเกจิชื่อดังของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ งาแกะหลวงพ่อเดิม องค์นี้นะครับก็เป็นสองด้านนะครับ ด้านหนึ่งก็เป็น นางกวักนะครับ เป็นรูปนางกวักอ่า ก็ แกะได้สวยงามนะครับ จริงๆมีรายละเอียดสวยงามกว่านี้ แต่ว่าอันนี้มัน เขาเลี่ยมสมัยก่อนเนี่ยก็จะ ไม่มีกระจกเนาะ ไม่มี ไม่มีพลาสติกหุ้มนะครับ ก็จะเลี่ยมเปลือยนะครับ เป็นนาคครับ เลี่ยมนาค อันนี้ผมได้มาผมก็เอาไป เลี่ยมทองปิดอีกทีครับ ก็ส่วนอีกด้านนึงก็เป็น แกะเป็น เป็นพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตา ขยายให้ดูนะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นก็เห็นชัดเลยครับ เป็น เป็นมังกร หรืองูใหญ่ก็คงเป็น แกะเป็นปีนักกษัตริย์นะครับ เป็นปีนักษัตริย์ อ่า อืมปีมะโรงนะครับ ก็ ศิลปะก็ สวยนะ สวยครับ ช่างสมัยก่อน อันนี้เจ้าของเดิมเขาเลี่ยมนาคนะครับ เขาเลี่ยมนาคไว้ เลี่ยมแบบสมัยก่อนเนาะสมัยโบราณก็จะ ก็จะไม่มีพลาสติกหุ้มนะครับ ก็เปลือยเลย ก็ใช้ก็โดนเหงื่อโดนใครเนาะก็ ผ้านี่ฉ่ำไปหมดแล้วครับฉ่ำแต่นี่พอผมมาเลี่ยมปิดอย่างเงี้ยก็ปรากฏว่าผ้าแห้งครับแห้งแห้งแป่งเลยครับ งานเนี่ยครับเนี่ยเป็นรูปของแม่นางกวักนะครับ ยิ้มแก้มตุยใช่ไหมครับ สวยครับสวย ก็ ของแท้ๆ เดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วครับ ของหลวงพ่อเดิมครับ ทั้งสิงห์งาแกะ สิงห์งาแกะก็ ก็หายากครับ และแพงด้วย แล้วก็ มีดด้ามงานะครับ มีดหมอนะครับ ด้ามงาฝักงานะครับ อันนั้นก็ยิ่งหายากเลยครับ <laughs> ซึ่ง วันนี้ก็นำมาให้ชมก็เป็นเนี่ยครับ เล็กเองครับ เล็กๆ เล็กๆเลยฮะ ประมาณ ประมาณปลายนิ้วก้อย <laughs> ครับ ประมาณปลายนิ้วก้อย ครับ ก็ วันนี้ก็นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะก็ ผิวงานจะก็ถ้าเลี่ยมเปยเนี่ยก็ตอนที่ได้มาแรกเนี่ยก็จะมีความฉ่ำฉ่ำมากเลยครับฉ่ำสวยครับ แต่ก็ธรรมชาติความเก่าของงานแล้วก็จะ เห็นได้จากเอ่อ ความเหี่ยวย่นนะครับของเนื้องานะครับ ความเหี่ยวย่นแล้วก็มีลายมีลายแตกนะครับลายแบบ เหมือนเสี้ยนนะครับ ฮะ ตามพื้นผิวงานะครับ เนี่ยครับ เพื่อนก็จะเห็นลางๆนะครับ เอ่อ ของของเก่านะครับดูยังไงก็ไม่ใหม่ <laughs> ถ้าของใหม่ดูยังไงก็ไม่เก่าถ้าทำให้มันใหม่ให้มา ทำให้มันเก่ายังไง ก็ยังไม่เหมือนครับ ยังไม่เหมือน ต้องดูธรรมชาติครับ สำหรับวันนี้ก็ นำ มาให้เพื่อนได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับวันหน้าถ้ามีถ้าได้ วัตถุมงคลของ หลวงพ่อเดิมนะครับก็อาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับก็จะนำมาให้เพื่อนได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ